สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางเรวดีโภคาวัฒนา ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนห้วยยอดกลึงวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขตสอง
Plug Coding หมายถึงการเรียนการสอนในวิชาวิทยาการคำนวณ ซึ่งทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และมีทักษะการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาใช้แก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน หรือพัฒนานวัตกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการเขียนโปรแกรมหรือชุดคำสั่งให้คอมพิวเตอร์เป็นโค้ด รหัส หรือสัญลักษณ์ สำหรับเนื้อหาที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Plug Coding ครูผู้สอนใช้สาระการเรียนรู้วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการเขียนโปรแกรมโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ แผนการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่องสนุกคิดกับคิดไบต์ สำหรับการจัดกระบวนการเรียนรู้ Plug Coding ด้วยบอร์ด KidBright นั้น เนื่องจากบอร์ด KidBright เป็นบอร์ดที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อกระตุ้นศักยภาพการคิดเชิงระบบและการคิดเชิงสร้างสรรค์ในผู้เรียน ผ่านการเรียนรู้แบบ Learn and Play บอร์ดถูกออกแบบให้มีการแสดงผลและเซ็นเซอร์แบบง่าย ซึ่งจะทำงานสอดคล้องกับชุดคำสั่งควบคุมการทำงาน ผู้เรียนสามารถออกแบบและสร้างชุดคำสั่งโดยผ่านแอปพลิเคชัน สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้เรียน ทำให้เกิดการเรียนรู้และคิดอย่างสร้างสรรค์ เป็นระบบ สามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆ ในอนาคตต่อไป
ตอนนี้นักเรียนอยากจะเขียนคำสั่งอะไรลงไปในตัวบอร์ดก็สามารถเขียนได้
เขียนว่า hello มั่งดีกว่า
เขียนคำสั่งว่าอะไรคะ เขียนคำสั่งว่าอะไร คะ นึกข้อความออกหรือยังคะ ข้อความเบื้องต้นก่อน เขียนข้อความว่าอะไรคะ เขียนชื่อตัวเองอ่ะดำเนินการเขียนได้เลย เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาอังกฤษก่อน ทำไมมันค้าง ไหนคะ มันกำลังคอมไพลอยู่ โอเค ไหนขอดูหน่อยใกล้ๆ Y O D เขียนผิดนะคะ ที่จริงมัน <laughs> ไม่ใช่ตัว B อ่ะกลุ่มนี้กลุ่มนี้เขียนข้อความอะไรคะ อ่านหน้ามาตอบคุณครูหน่อย อ่ะสิบหกคูณแปดนี้คือหมายถึงสิบหกคูณแปดคืออะไรคะ คืออะไรคะ สิบหกคูณแปดมันคืออะไรอะใครตอบได้บ้าง อ่า มันคือ หน้าจอหรือเปล่า อ๋อ แอล อี ดี แบบเลื่อนนะคะ อ่า เราต้องรู้ด้วยนะ สิบหกคูณแปดมันคืออะไร ขนาดของบอร์ดคิดไบต์นะคะ อ่า เทส ชื่ออะไรคะ หมายถึงที่เราเขียนคำสั่งอะไรคะ โอเค อันนี้คือคำว่าอะไรคะ ไหนขอดูหน่อยค่ะ ห้วยยอดห้วย Y O D K L U E N G very good ทำไมมันถึงเป็นข้อความไหนลองบอกครูสิคะ ทำไมมันเป็นข้อความอ่ะ เพราะเราเขียนคำสั่งลงไป โอเค คนนี้เป็นคนตอบ เพราะเราเขียนคำสั่งลงไปมันเป็นมันมันเป็นรหัส รหัสที่เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า ตอนนี้คือเราเขียนเป็นเป็นชื่อของเรา มันก็เลยขึ้นเป็นข้อความเป็นโค้ดให้กับเรา ทีนี้เราสามารถเอาไปสร้างทำอย่างอื่นได้ไหมนักเรียน
ได้ครับ
คิดว่าทำอะไรได้บ้างอะ
โปสเตอร์
เหมือนทำสิ่งของประดิษฐ์ได้ไหม
ได้ครับ
ทำอะไรได้บ้างไหนลองยกตัวอย่างสิ คิดว่าทำอะไรได้บ้างคะ เครื่องรดน้ำต้นไม้ อะไรได้อีก ทำได้หลายอย่าง แต่ว่าเราต้องมาเรียนรู้ว่ามันทำมันหลักการยังไง เราต้องเขียนโปรแกรมให้มันยังไงนะ เดี๋ยวลองใส่คำคำใหม่ว่า hello coding C O D I N G hello coding ไหนอ่ะอ่านว่าอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลยทำยังไง ไหนอ่านว่าอะไรคะ เห็น อ่านดังๆ โอเค หันหน้าของบอร์ดมาว่ามันแสดงค่าเท่าไหร่ค่ะ หันบอร์ดมาค่ะ อ่า นักเรียนเข้าใจหลักการไหม ตอนนี้คือเราเขียนเขียนบอร์ด เขียนบอร์ดของเราก็คือว่า อ่า โอเค อ่า ชื่อแรกอะไร อ่า ชื่อที่สอง ฮะ สิทธิ์อ้าวแล้วทำไมมันค้างอ่ะ อ่าโอเค ต่อไป อ่า สิทธิ์ ทีทันว่าต่อไป กัปตัน ต่อไป ไป โอเค ในกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ทำอะไรคะ อ่า แล้วตอนนี้โค้ดมันแสดงผลเป็นอะไรคะ เป็นรูปหัวใจ อ๋อ ตอนนี้เราเรากำลังเขียนใช่ไหม อ่า ลองเขียนค่ะ
การเรียนรู้ Plug Coding นั้นไม่ใช่เป็นแค่การส่งเสริมให้ผู้เรียนโตขึ้นไปทำงานด้านคอมพิวเตอร์เท่านั้น แต่การเรียน Plug Coding คือการปลูกฝังตรรกะ กระบวนการคิด การวางลำดับขั้นตอน และแนวทางการแก้ปัญหา ให้ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ สามารถสร้างผลงาน ชิ้นงาน นวัตกรรม เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง